สวัสดีครับพบกับสุรุคาลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เมซ่าเลดดี้นะครับมั่นใจว่าเคียซ่าจะฉายแสงในระบบของเจเกนครับเมซ่าเลดดี้นะครับนักข่าวชื่อดังจากสเก็ตสปอร์ตนิวนะฮะก็ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าเฟเดริโกเคียซ่าปีกตัวจี๊ดทีมชาติอิตาลีจะสามารถเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้ภายใต้การทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตที่ลิเวอร์พูล มากกว่า ที่เป็นอยู่กับต้นสังกัดเก่าอย่างยูเวนตุสนะฮะ แม้สถิติการทำประตูและแอสซิสต์ของเคียซ่าในช่วงหลังจะไม่ได้หวือหวาเท่าที่ควรนะครับแต่เมซ่าเรดดี้เธอเชื่อว่าทีมงานของลิเวอร์พูลมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของเขา พวกเขาจะให้ความสำคัญกับผลงานทางด้านอื่นๆเช่นปริมาณการยิงการสร้างสรรค์โอกาสการเลี้ยงบอลและสถิติสำคัญอื่นๆที่บ่งบอกถึงคุณภาพโดยรวมของนักเตะ มากกว่าแค่ตัวเลขการมีส่วนร่วมกับประตู เมซ่าเลดดี้ยังชี้ว่าลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของอาร์เนอร์สล็อต มีชื่อเสียงในการพัฒนานักเตะให้เก่งขึ้นเคียซ่าจึงมีโอกาสสูงที่จะกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง หาก อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับลิเวอร์พูล นอกจากนี้แล้วครับ ลิวิลสตีลจากเมลสปอร์ตก็ยังออกมาสนับสนุนความคิดเห็นของเมซ่าเลดดี้ในครั้งนี้ด้วยโดยเขายกตัวอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังตัวเก่งของลิเวอร์พูลที่กลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งหลังจากมีการบาดเจ็บหนักเมื่อฤดูกาลก่อนๆสตีฟกล่าวว่าผมอยากจะบอกให้ชัดเจนเลยนะว่าเราเคยเห็นฟานไดค์เจ็บหนักบริเวณเดียวกับเคียซ่า แต่ตอนนี้เขากลับมาเล่นได้ดีกว่าเดิมอีกดังนั้นมันจึงไม่มีผลที่เคียซ่าจะทำไม่ได้เช่นกัน สตีฟยังเสริมว่าตอนนี้เคียซ่าอยู่กับผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างอาร์เนอร์สล็อตที่ชอบปั้นนักเตะให้เก่งขึ้นส่วนผู้จัดการทีมคนก่อนที่ยูเวนตุสไม่ต้องการเขาแต่อาร์เนอร์สล็อตต้องการเขาและผมมั่นใจว่าเขาจะทำได้ดีภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต จากสถานการณ์ปัจจุบันดูเหมือนเคียซ่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในถิ่นตูรินขณะที่ลิเวอร์พูลเองนะครับซื้อเคียซ่ามากับประวัติอาการบาดเจ็บที่ไม่ดีนักเข้ามาเสริมทัพแต่การย้ายทีมครั้งนี้อาจเป็นประโยชน์สำหรับทั้งสองฝ่ายแฟนบอลหงแดงต้องติดตามกันต่อไปว่าเคียซ่า จะระเบิดฟอร์มเทพได้อีกครั้งหรือไม่ เคียซ่าติดท็อป 10 2 ขั้นเหนื่อยแข้งของลิเวอร์พูลซีซั่นใหม่ เปิดค่าเหนื่อยนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ ในฤดูกาลนี้ เฟเดริโกเคียซ่าปีกคนใหม่เข้ามาอยู่ในท็อป 10 ขณะที่เบอร์ 1 ยังเป็นของโมซาลาห์ตามมาด้วยเวอร์จิล ฟานไดค์ ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาคว้านักเตะมาร่วมทีม2รายนะครับในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังดึงเฟเดริโกเคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีมาจากยูเวนตุสและจอร์จี้มามาร์คดาชิวลีผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียที่ซื้อมาจากไอ้ขังคาบาเลนเซีย อย่างไรก็ตามนะครับหงแดงจะปล่อยมามาร์คดาชิวลีให้อยู่เฝ้าเสากับเจ้าขังคาวบาเลนเซียแบบยืมตัวในฤดูกาลนี้ก่อนย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ขณะที่เดอะแอตแลนติกสื่อชั้นนำที่น่าเชื่อถือได้ของเมืองผู้ดีก็เปิดเผยว่าเคียซ่าจะได้รับค่าเหนื่อยกับลิเวอร์พูลอยู่ที่สัปดาห์ละ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ประมาณ 5.4 ล้านบาท ซึ่งทำให้เขาไปอยู่ใน 10 อันดับแรกของผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดภายในทีมทันทีนะครับ โดยค่าเหนื่อยของนักเตะหงส์แดงนะฮะในซีซั่นใหม่นี้ยังคงเป็นโมเมดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ที่ได้มากที่สุดอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 15.75 ล้านบาทต่อสัปดาห์นะครับ ตามด้วยเวอร์จิล ฟานไดค์ปากกาหลังทีมชาติฮอลแลนด์กัปตันเทียมที่ได้รับอยู่ที่ 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 9.9 ล้านบาท เรามาดูอัปเดตค่าเหนื่อยนักเตะลิเวอร์พูลนะครับตามข้อมูลจากเว็บไซต์ Scopa Logy กันเลยนะฮะ อันดับที่ 1 โมเมดซาลาห์นะครับ 350,000 ปอนด์อันดับที่2เวอร์จิล ฟานไดค์ 220,000 ปอนด์อันดับที่ 3 เทนต์ อเล็กซานเดอร์โด 180,000 ปอนด์อันดับที่ 4 แอนดรูว์ โรเบอร์สัน 160,000 ปอนด์อันดับที่ 5 นะครับมีอยู่ 3 คน อาริซงเบเกอร์ อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไรอันสกาเฟนแบกเท่ากันอยู่ที่ 150,000 ปอนด์ อันดับที่ 8 มี 2 คนนะครับดิโกโจต้าและดาวินนูเยส 140,000 ปอนด์อันดับที่ 10 มี 3 คนเคอริกโป โดมินิกโซบอสไล เฟเดริโกเคียซ่าเท่ากันอยู่ที่ 120,000 ปอนด์อันดับที่ 13 โจโกเมส 85,000 ปอนด์อันดับที่ 14 คอตตัสสมิกาส 75,000 ปอนด์อันดับที่ 15 อิบรีมาโกนาเต้ 70,000 ปอนด์อันดับที่ 16 ลุยดิอาส 55,000 ปอนด์อันดับที่ 17 วัตโตรุอินโด 50,000 ปอนด์อันดับที่ 18 ฮาวิเลียต 40,000 ปอนด์อันดับที่ 19 เคอร์ติส โจน 15,000 ปอนด์อันดับที่ 19 ร่วมจาเรลคอนซ่า 15,000 ปอนด์อันดับที่ 21 คอนเนอร์บลัสลีย์ 10,000 ปอนด์อันดับที่ 22 เควินเคเลเฮอร์ 10,000 ปอนด์นะฮะโอ้โห ก็ถือว่า rate ค่าเหนื่อยนะฮะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะฮะแต่ว่าก็อยากจะให้เพิ่มให้กับลุยดิอาร์ตหน่อยนะครับได้น้อยจริงๆนะฮะได้อยู่เพียงแค่ 55,000 ปอนด์เท่านั้นเองนะฮะก็พูดกันตามเนื้อผ้านะก็อยากให้ทุกคนนะฮะได้อาจถึงแสนปอนด์กันเกือบทุกคนนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะฮะ มันอยู่ที่สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั่นเองนะฮะนี่คือค่าเหนื่อยอัปเดตล่าสุดนะครับของสโมสรลิเวอร์พูลนักเตะของพวกเรานะครับ และพาเชื่อนะครับลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องเสริมทัพกองกลางตัวรับแล้ว แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับอดีตกองกลางชื่อดังและผู้จัดการทีมเชลซีออกมาแสดงความเห็นว่าลิเวอร์พูลก็มีความจำเป็นแล้วนะครับที่จะต้องไปเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางตัวรับอีกต่อไปในฤดูกาลนี้หลังจากที่ในฟอร์มก็เล่นที่น่าประทับใจของทีมโดยเฉพาะในเกมล่าสุดนะครับที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้3-0นะครับ แลมพาร์ดกล่าวว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหานักเตะกองกลางตัวรับระดับโลกเข้ามาเสริมทีมแลมพาร์ดกล่าวแต่หลังจากที่ได้ดูพวกเขาเล่นในช่วง 3 เกมที่ผ่านมาโดยเฉพาะเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมคิดว่าพวกเขาไม่จำเป็นแล้วหรอกครับต้องซื้อใครมาเพิ่มแล้วแลมพาร์ดชี้เห็นว่าระบบการเล่นภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตณตอนนี้มีความลงตัวอย่างมากโดยมีไรอันสกาเฟนแบร์กและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทำหน้าที่เป็นคู่กองกลางตัวรับขณะที่โดมินิกโซบอสไลน์เล่นในตำแหน่งบทบาทกองกลางตัวรุกที่คอยเชื่อมเกม ระบบของอาร์เนอร์สล็อตตอนนี้มันชัดเจนมากนะพวกเขามีกองกลางตัวรับถึง2คนและโซบอสไลน์ที่เล่นสูงขึ้นมาหน่อย ซึ่งทั้ง3คนก็เล่นเข้าขากันได้อย่างดีมากแลมพาร์ดอธิบาย อดีตข้างทีมชาติอังกฤษและเชลซียังกล่าวชื่นชมอาร์เนอร์สล็อตที่สามารถปรับเปลี่ยนทีมได้อย่างชันฉลาดด้วยนะฮะแม้ว่าจะเข้ามาคุมทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วก็ตามพวกเขาดูมีความสมดุลมากกว่าเดิมอีกพวกเขาหมุนเวียนตำแหน่งกันได้ดีจริงๆและเข้าใจกันมากขึ้นอาร์เนอร์สล็อตเป็นผู้จัดการทีมที่ฉลาดมากเขาเข้ามาคุมทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วและการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆก็ทำให้ทีมพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งเราก็ได้เห็นในเกมที่พบกับแมนยูไปแล้วล่ะครับ และแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้มาร์ตินซูบิเมนดี้ก็ไม่ต้องซื้อแม่งแล้วแหละฮะท่านผู้ชม เดวิดออสตินชูฮิวสร้างผลงานตลาดการซื้อขายนักเตะเยี่ยม เดวิดออสตินนะครับนักข่าวชื่อดังจากเดอะแอตแลนติกก็ได้ออกมากล่าวชื่นชมริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการคว้าตัวจอร์จี้มามาดาชิวิลีผู้รักษาประตูอนาคตไกล ออสตินเปิดเผยนะฮะว่าเขาได้พูดคุยกับผู้อำนวยการกีฬาจากหลายสโมสรและทุกคนต่างชื่นชมผลงานของฮิวซึ่งเพิ่งย้ายมาจากบอร์นมัธเมื่อไม่นานมานี้แม้จะมีข้อกังขาในช่วงแรกที่ว่าเขานั้นจะสามารถรับมือกับความกดดันในการทำงานให้กับสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลได้หรือไม่แต่ฮิวก็พิสูจน์เห็นแล้วนะครับว่าเขาคู่ควรกับตำแหน่งนี้ ริชาร์ดฮิวเข้ามาในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเขาต้องรับมือกับงานหลายอย่างทั้งการสร้างวัฒนธรรมใหม่ภายในทีมจ้างพนักงานใหม่และจัดการกับนักเตะที่ย้ายออกไปแต่เขาก็สามารถทำทุกอย่างได้อย่างราบรื่นและยังมีเวลาเหลือเฟือสำหรับการเสริมทัพนักเตะใหม่ ออสตินชี้ว่าฮิวและทีมงานของเขามีแผนการที่ชัดเจนพวกเขาจะเซ็นสัญญากับนักเตะที่ช่วยยกระดับทีมเท่านั้นไม่ใช่การซื้อนักเตะเพื่อสร้างกระแส การคว้าตัวมามาดาชิลีถือเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะมีหลายสโมสรที่สนใจผู้รักษาประตูรายนี้แต่ลิเวอร์พูลก็สามารถปิดดีลนี้ได้สำเร็จ สรุปแล้วออสตินเชื่อว่าริชาร์ดฮิวได้วางรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับลิเวอร์พูลและตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งแรกของเขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะฮะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะของเดวิดออสตินนะครับนักข่าวจาก The Atlantic นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 4 กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ